Morning จ้า น้องจ้า เช้าวันหยุดนะพี่น้อง เช้าวันหยุด อากาศยามเช้าจ้ะเมื่อเช้าแล้วนะ9 โมงกว่าแล้ว <laughs> เพิ่งจะตื่น หามาดู โอ้ย หญ้าเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็ง แต่ว่า ลงหน่อยๆนะมันลงหน่อยๆพี่น้องนะ หาดู บรรยากาศ เริ่มหนาวแล้วพี่น้องจ้า เริ่มจะติดลบแล้ว เอ้ยบรรยากาศสวยพี่น้อง นี่ แสงตะวัน ตะวันก็จะเคลื่อนขึ้นเรื่อยๆเด้อพี่น้อง แต่เราจะไปขึ้นแถวนี้ละแต่ก่อนนี้มันจะขึ้น ตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หมุนหมุนไปพี่น้อง เอ้ย อายทวนๆละเว้าออก เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งหัวผ้าเบิ่งหัวเบิ่งหัว <laughs> เริ่มหมอกเริ่มมา เป็นน้ำแข็งแล้ว โอ้ หนาวหนาวพี่น้อง ห้อยยาง ห้อยยางมากค่ะ ดูตัวนี้สิมันยังขุดไม่หยุด ขุดทุกที่เลยเอาออกนอกบ้าน ออกนอกรั้ว อือหือ ผักทางโน้นอะผัก เรา ยังไม่ได้ไปนั่นเลย ตรงนี้ปลูกข้าวสาลีเนาะตรงโน้นปลูกผัก <laughs> โอ้ยงามเนาะพี่น้อง บรรยากาศ มันไม่ใช่หิมะเด้พี่น้องแต่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นน้ำแข็งเนาะ เป็นฟอสนะ เขาเอิ้น น่ามาเห็นนกเห็นกาเลย นก ธรรมดาช่วงนี้ก็จะเต็มเลยนะ นกแถวนี้ บินให้ว่อนเลย เห็นดูนู่นพูด <laughs> แต่มันสีขาวมันไม่มาเห็นค่ะพี่น้องจ๋า นู่น นกกาโบยบิน สีขาวมันปนกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบรรยากาศ อ๋อ <laughs> หาวพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศ ใบไม้ก็เริ่ม อันนี้ยังไม่ร่วง เหี่ยวหมดแล้วเนี่ย มันโดนนี่นั่น เลยไม่ต้องพูดถึงเลยผักเรา ผักเรามันตายตั้งนานแล้ว <laughs> ใบ อะไรนะ เขาเรียกว่ามีคนพาไอ้นั่นเดินแล้วเหรอเนี่ย พา สุนัขหรือว่าหมานั่นแหละ เออ เดินไปหาไปพี่น้อง แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหนาว แอปเปิ้ลหนาวพี่น้อง แอปเปิ้ลหนาว แอปเปิ้ลแช่แข็ง <laughs> แอปเปิ้ลแช่แข็งพี่น้อง ยังมีอยู่ ยังมีพอได้กินอยู่ ยังมีพอได้กิน พอได้กิน นกน้อยๆนะเยอะช่วงนี้ เนี่ยเห็นไหม นกน้อย ตัวกระติ๊ดนึง เสียงดังๆ ตัวนิดเดียวแต่เสียงดังมากเลยนก เขามีรัง รังของเขา นี่ อยู่ตรงต้นเนี่ย รังนก พี่น้อง รังนกน้อย สองรัง อีกหน่อยตรงนู้นน่ะ จะเต็มเลยแล้วทีนี้ เอ๊ะ ปีนี้ทำไมไม่มีรังนก ทุกปีนี่ต้นไม้แถวนี้รังนกเต็มเลยนะพี่น้อง หรือว่าเขาย้ายหนีอยู่แล้ว อันนี้มีสอง นี่ไม่ไปไหน อันนี้ รังนกน้อย มีสอง มองไม่เห็น สองรัง เพราะว่าเขามาตัดแต่งกิ่งมันน่ะ มันก็เลย นกมันก็เลยหนีมั้ง อายทวนๆ พี่น้อง มือหนาวหนาว ยังบ่ได้ทาครีมเลยนะเนี่ย ครีมก็เอาไม่อยู่เนี่ยพี่น้อง คันหนาวอะ ยิ่งช่วงทำงานนะ ทาแป๊บเดียวแล้วก็เลยล้างมือแล้ว บรรยากาศตรงนี้สวยอะ แสงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ อุ้ย เครื่องบิน ใครเห็นเครื่องบินบ้างพี่น้อง ใส่แล้ววะเนี่ย เครื่องบิน เครื่องบินจะบินด้วย ท้องฟ้าก็สวยพี่น้อง ดูสิว่ามีตัวอะไรบ้าง <laughs> ท้องฟ้าจะก้อนเมฆจะเป็นตัวอะไรบ้าง สวยงาม ตรงนี้หมอกยังลงอยู่ เสียง รถ จะเสียงดังหน่อยพี่น้อง บรรยากาศริมทุ่งนาจ้ะพี่น้องจ๋า ริมทุ่งนากับหญ้าที่ขาวโพกนะ ขาวโพกมันไม่ใช่หิมะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอากาศมันเย็นไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ ดูเสียง